สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาทำต้มหรือแทงต้มในภาษาใต้กันนะครับ ก่อนอื่นเลย อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ เราอาจจะใช้ใบชิง หรือว่าใบกะพ้อนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ เอามาเคาะเคาะนะครับ ให้ฝุ่นมันออก หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการตัดหัวตัดท้ายนะครับ เราก็จะมาตัดส่วนหัวก่อนเลยนะครับ นี่เลยตัดส่วนหัวตรงนี้ให้ขาดออกจากกันนะครับ โดยใช้มีดสับนะครับ พอมันขาดออกจากกันแล้วนะครับ ให้เราทำการตัดที่ปลายท้ายของมันนะครับ ให้ขาดหมดทุกอันแบบนี้เลยนะครับ ตัดให้มันขาดออกจากกันนะครับ เมื่อเดี๋ยวนะครับ เราก็จะมาทำการรีดกันนะครับ ให้มันรีดได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการรีดให้มันคลี่ให้มันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้มันคลี่แบบนี้เลยนะครับ ทำการคลี่ ทำการรีด ดึงเส้นตรงกลางออกบางส่วนนะครับ นี่เลยนะครับ คลี่คลี่แบบนี้เลยนะครับ เพื่อใช้ในการแทงต้มหรือทำต้มที่ง่ายขึ้นนะครับ เราคลี่คลี่คลี่แบบนี้ก็ฉีก ถ้าเกิดมันใหญ่เกิน ลูกมันใหญ่เกิน เราก็ฉีกออกนิดนึงนะครับ ให้ลูกได้ลูกตามความเหมาะสมนะครับ นี่เลยนะครับ บางอันเนี่ยใบมันอาจจะใหญ่ เดี๋ยวเราก็ฉีกให้มันขาดให้มันเล็กลงนะครับ เพื่อได้ขนาดลูกตามความเหมาะสมนะครับ เมื่อเราคลี่ได้หลายลูกแล้วตามความเหมาะสมแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการแทงเป็นลูกต้มนะครับ เป็นรูปทรงลูกต้มนะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อเตรียมสำหรับการแทงต้มหรือการทำต้มนั่นเองนะครับ เราก็จะมาทำการรีดแล้วก็ทำเป็นรูปทรงลูกต้มแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปแทงด้วยข้าวเหนียวนะครับ นี่เลยนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ซ้อนๆกัน 5-10 อันนะครับ เราก็เตรียมไว้สัก 1 วันนะครับ พอถัดมานะครับ เราก็จะมาทำเตรียมข้าวเหนียวกันนะครับ ผมก็จะขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายนะครับ หรือภาษาใต้เรียกว่าเหล็กขูดนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ก็ขูดเสร็จไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็กระจุยกระจายนะครับ ตอนนี้ก็จะมาขูดเพิ่มกันอีกนะครับ มะพร้าวก็ตามความชอบ ชอบมันก็ใส่เยอะ ชอบมันน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ผมก็ใส่ 5-6 ลูกนะครับ มะพร้าวแก่แล้วก็มีมะพร้าวลูกเขียวด้วย มะพร้าวแก่เหมือนกัน ลูกเขียวนะ เพราะว่าลูกเขียวมันออกกลิ่นหอมกว่านะครับ แล้วก็ลูกมะพร้าวแห้งนะ ก็จะออกมันๆเยอะหน่อยนะครับ ก็ผสมกันมะพร้าวลูกสีเขียวกับลูกสีน้ำตาลนะครับ นี่เลย แล้วก็ขูดขูดขูดนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับ นะครับ นี่ก็ขูดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลย ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการคั้นกะทินะครับ นี่นะครับ ใช้กรองใช้มือคั้นกันเลย คั้นสดๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะใช้ทั้งหัวและหางกะทินะครับ นี่ก็ส่วนหัวกะทิ เรามากรองกันนะครับ คั้นกรองกัน โอ้ บอกเลยว่าเข้มข้นมากนะครับ กะทินะครับ ถึงมันนะครับ นี่วันนี้ก็เป็นหัวกะทินะครับ เราก็จะคั้นสดๆแบบนี้เลย ใช้กรองใช้มือขยำแบบนี้เลยนะครับ หัวกะทิที่เรา ทำจากมะพร้าวที่ขูดเมื่อตะกี้นะครับ เมื่อหัวกะทิแล้วเราก็จะใช้หางกะทิด้วยนะครับ หางกะทิเราก็ใช้นะครับ เราใช้ส่วนหัวแล้วหางเราก็ใช้เหมือนกันนะนี่ครับหางกะทิเราก็ใส่รวมไปใน หัวกะทิเลยนะครับ รวมกันไปเลยนะครับ นี่คั้นสดๆกันเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยนะครับมาไหมนะนะครับว่าจะเริ่มได้น้ำกะทิเยอะแล้วนะครับ นี่เลยน้ำกะทิคั้นสดๆเพิ่งเสร็จนะครับคั้นสดๆแบบนี้เลยนะครับ หมายว่าสีขาวน่าทานมากนะครับ ต่อไปข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวก็จะใช้1กิโลครึ่งอันนี้ก็จะใช้1กิโลครึ่งนะครับ ก็จะทำการเทใส่กะละมังแล้วก็ล้างน้ำ3ครั้งนะครับ ใช้น้ำสะอาดล้าง3ครั้งนะครับ ทำการล้างกันเลยนะครับ ล้างด้วยกัน3ครั้งนี่พอล้างเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมกะทิเตรียม เอานำกะทิตั้งไฟนะครับ นี่เลยนะครับใส่กะละมังใส่ภาชนะหรือใส่หม้อก็ได้ใส่กะละมังเหล็กแบบนี้ก็ได้นะครับพอใส่แล้วก็ตั้งไฟ ตั้งไฟก็ระวังมันแตกมันด้วยนะครับพอเปิดไฟพอดีพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เติมเกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ ให้ดอกเค็มๆนิดนึงนะครับเพราะว่าพอเราใส่ข้าวเหนียวเนี่ยมันอาจจะเพิ่มความจืดนิดนึงแหละเราก็ต้องใส่ให้มันเค็มไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่เค็มมากเกินไปนะครับ ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ ก็จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับพอมันจะ หอมหวานนะครับ นี่น้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปนะครับ รสชาติก็ตามความชอบชอบหวานเยอะก็ใส่น้ำตาลทรายไปอีกนะครับฉะนั้นก็ คนให้เข้ากันนะครับ ให้น้ำตาลและเกลือละลายนะครับ นี่นะครับ ต้องพยายามคนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่คนเนี่ยเดี๋ยวน้ำกะทิมันจะแตกมันนะครับ เราก็คนให้มันละลายนะครับ ก็ไฟไม่แรงจนเกินไปนะครับ ไฟพอดีพอดีนะครับ เมื่อคนแล้วก็ลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติเราตามความชอบไหมได้ไหม นะครับ ซึ่งแถวบ้านผมนะก็จะไม่ใช้การตวงแบบมิลลิลิตรอะไรพวกนี้นะก็จะใช้สายตาในการตวงนะครับ ก็จะไม่ได้ตวงแบบสัดส่วนที่เป๊ะอะไรมากนะครับ นี่นะครับพอคนคนก็ตั้ง ให้เข้ากันแล้วนะครับ บางที่อาจจะมีการใส่ถั่วบางที่อาจจะไม่ใส่ในบ้านผมก็จะมีการใส่ถั่วลงไปด้วยนะครับนี่ ก็จะใส่ถั่วลงไปจังหวะที่เราตั้งกะทิแบบนี้นะครับ ก็ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ นี่ก็ใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็คนๆไปเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวน้ำกะทิจะแตกมันถ้าเกิดเราไม่คนไว้นะครับ ก็ชิมอีกนะครับ ชิมกันหลายรอบแล้วนะครับ นี่นะครับก็คนๆไปเรื่อยๆนะครับ คนจนน้ำกะทิเริ่มเดือด แล้วก็เราก็จะใส่ข้าวเหนียวนะครับ คนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ พอเราเห็นว่าน้ำกะทิเนี่ยมันเริ่มเดือดแล้วครับ เราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะครับ นี่ข้าวเหนียวเทใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ใส่ลงไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการคนกันต่อนะครับคนให้น้ำกะทิ มันซึมเข้าข้าวเหนียวน้ำกะทิเริ่มแห้งข้าวเหนียวเริ่มหนืดลงนะครับ นี่ต้องคนไปเรื่อยๆนะคนไปเรื่อยให้น้ำกะทิ มันเริ่มจะแห้งแล้วก็เริ่ม ซึมเข้าไปในข้าวเหนียวนะครับ มันเริ่มจะเป็นเนื้อเดียวข้าวเหนียวนะครับเราไปดูสักพักเราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเกิดไฟแรงเกินไปหรือไม่คนมันหรือน้ำกะทิแห้งเดี๋ยวข้าวเหนียวมันจะไหม้ได้นะครับที่ก้น กะละมังนะครับ นี่ก็คนไปเรื่อยๆนะครับก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ไม่นานมาก นี่เราก็คนใช้ไม้พายนะครับภาษาใต้เรียกไม้พายนะครับ ก็คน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 ไว้นั้นจะเริ่มมันก็จะเริ่มหนืดนะครับน้ำกะทิเริ่มแห้งเริ่มซึมเข้าในข้าวเหนียวแล้วนะครับ นะครับ นี่ก็คนไปเรื่อยคนไปเรื่อยนะครับจนได้ที่นะครับ คอยใช้ร้านเองเมื่อคนแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นว่ามันได้ที่แล้วเนี่ยให้เราปิดไฟนะครับแล้วคนต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ที่เท่าไหร่นะมันยังคนๆไปเรื่อยนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟก็คนไปเรื่อยอีกระยะหนึ่งนะครับพอคนได้ที่แล้วก็ ยกออกจากเตาไฟนะครับ อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แม่ก็เริ่มจะได้ที่แล้วเริ่มน้ำกะทิเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งซึมเข้าไปในข้าวเหนียวแล้วนะครับ อันนี้ข้าวเหนียวมันยังไม่สุกนะครับเราแค่คนให้กะทิกับข้าวเหนียวเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราก็คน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 นะครับ คนจนกล้ามขึ้นนะครับ <laughs> นะครับวันนี้ก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับได้ที่แล้วนะครับอีกนิดนึงนะครับ นะครับก็ไม่นะ นี่ได้ที่แล้วนะแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปเราก็จะทำการแทงกันนะครับไปแทงหรือทำต้มกันเลยนะครับนี่เลย เอาใบกระเพาะหรือใบชิงที่เราเตรียมไว้นะครับมาทำการแทงนะครับซึ่งใบกระเพาะกับใบชิงมันก็มีความแตกต่างกันนะในเชิงภาษาใต้นะครับใบกระเพาะเนี่ยมันจะเล็กกว่าใบชิงนะครับมันก็จะเหมือนกันแต่ว่าจะมีขนาดที่ต่างกันนะครับใบชิงจะมีขนาดใหญ่กว่าใบกระเพาะนะครับใบกระเพาะจะเล็กกว่านะครับ ซึ่งทางสงขลา ก็จะนิยมใช้ใบชิงในบางพื้นที่นะมา นี่เลยแล้วก็แทงกันแบบนี้เลยทำกันไปนะครับ ก็จะนำมาที่เรา ทำเป็นรูปทรงต้มที่เรารีดไว้นะครับมาคลี่ออกแล้วก็เอามาแต่ละใบมาใส่ข้าวเหนียวแล้วก็แทงต้มแบบนี้เลยหรือทำต้มแบบนี้เลยนะครับใส่ข้าวเหนียวนะครับ นะครับก็ ลองทำกันได้นะครับนี่ก็จะทำเยอะในช่วงเดือน10นะครับ นี่เลยกระบวนการทำก็ม้วนแล้วก็แทงกันแบบนี้เลยนะครับ ลองทำกันได้ครับสามารถทำขายทำกินเองทำไปวัดในช่วงเทศกาลก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับ ให้รูปทรงสวยงามนะครับนี่อยู่รูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราห่อชำนาญแล้วนะครับเวลาเรานึ่งหรือต้มเนี่ยข้าวเหนียวมันจะไม่เล็ดออกมันจะไม่ไหลออกมานะครับมันจะไม่แตกด้วย มันจะไม่พุงแตกภาษาไทยนะครับ นี่รูปทรงสวยงามนะครับ อันนี้เราก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับเราก็ตัดหนวดออกด้วยนะครับก่อนเราต้มก่อนเรานึ่งเราก็ตัดหนวดไอ้ยาวๆออกเนี่ยภาษาใต้จะเรียกว่าหนวดนะครับ เราจะไปทำการต้มหรือนึ่งก็ได้แต่ผมใช้ต้มนะครับเราก็จะเอาหนวดที่เราตัดแล้วเนี่ยมาลองที่ก้นหม้อด้วยนะครับก่อนเราจะต้มนะครับลองที่ก้นหม้อแล้วก็เอาต้มใส่ลงไปนะครับเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายนะครับไม่ทัน นะครับ เราก็จะใส่น้ำลงไปนะครับก็พอประมาณเกือบครึ่งหม้อไม่ถึงครึ่งหม้ออันนี้ก็นึ่งเสร็จแล้วต้มเสร็จแล้วนะครับต้มให้น้ำแห้งนะครับแล้วก็ ยกออกจากไฟนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะ นะครับเราไปดูเลยเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับน่ากินมากเลยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ